สวัสดีพี่น้องป้องปาย <coughs> หนาวค่ะ มื้อนี้ฝนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง ทั้งฝนทั้งลม อู้ย หนาวคัก ยืนรอรถเมล์ รถเมล์คือบ่มาจักทีวะ กำลังสิไปเฮ็ดงานค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายวันพฤหัสเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ลมพี่น้อง ทั้งลมทั้งฝน หนาว <laughs> เลิกงานแล้วค่ะ มื้อนี้ยี่สิบห้องปาดสิวขึ้น พี่น้องเบิ่งสิวอีนาง จะเป็นเม่นแล้วพี่น้อง จะเป็นเม่นก็บ่มาจักทีเม่นก็ได้ เลิกงานสามโมงครึ่ง รอเวลากลับบ้าน บ่ได้รอเวลากลับบ้านหรอกรอเวลารถไฟ รอรถไฟพี่น้อง รถไฟมาสี่โมงสิบนาทีเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานเรื่อยๆค่ะ ได้ยี่สิบห้องมื้อนี้ มื้อนี้ยี่สิบห้อง ห้องเช็คเอาท์ออกหมดเลยเนาะค่ะ แต่ว่าห้องบ่หลายเนาะค่ะ แล้วก็มื้อนี้ได้ อ่า เฮ็ดสัญญาใหม่ เนาะค่ะ เป็นสัญญา เป็นสัญญาแบบเก่านั่นแหละค่ะ เป็น อ่า ringvikar ต่อสัญญาเนาะค่ะ เฮ็ดช่วงซัมเมอร์ พี่น้อง เลิศซะมันแตนเลย รอเวลากลับบ้าน มื้อนี้ให้พ่อใหญ่มารับ ให้พ่อใหญ่มารอรับเอาอยู่ดาแหละค่ะ เพราะว่าบ่มีรถเข้าบ้านแล้วเนาะจ้ะ รถเข้าบ้านนี่นางนี่เบิดสี่โมงพี่น้อง สี่โมงจนกว่าอีนางจะนั่งรถไฟไปถึงบ้านก็สี่โมง สี่โมงสี่สิบเนาะค่ะ หิวข้าวอยู่มื้อนี้ มื้อนี้กับข้าวพักเบรกแซ่บอยู่พี่น้อง มีข้าว มีข้าวนำ มีปลาโทสต์ แล้วก็ซอสอิหยังบ่รู้ก็ก็แซ่บดีพี่น้องค่ะ รอเวลากลับบ้านข้างนอกฝนตกอีกคือเก่า <laughs> ฝนบ่หยุดตกจักเทื่อ ฝนตกตลอด ฝนตกอีกประมาณสองสามมื้อ แล้วก็จะเป็นแดดนะคะทีนี้ เหนื่อย อยู่โรงเรียนพี่น้อง เตรียมตัวสอบเดือนหน้าวันที่สอง บ่ได้เตรียมตัวหยังมากมายดอกค่ะ สอบได้ก็ได้ สอบบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เพราะว่าครูบอกว่าสอบครั้งนี้ก็ อั่น สอบบ่ได้บ่เป็นหยัง เพราะยังไงเราก็ยังได้เรียนอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าอีนางตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะสอบ เอ สอง เอ สอง แล้วก็ บี หนึ่งอะนะพี่น้อง แล้วก็สอบอันนั้นผ่านแล้วก็สิเลิกเรียนเนาะค่ะ อากาศมื้อนี้ก็ครึมๆ ฝนตกปรอยๆ ตั้งแต่เช้า พี่น้องค่ะ ช่วงนี้อีนางปวดหลัง ปวดหลังคักคัก คือว่าเมน เมนกำลังจะมา แล้วทีนี้มันบ่มาจักทีพี่น้อง เนาะค่ะ แล้วก็ ปวดหลัง ปวดหลังมาก อากาศ ตอนนี้ฝนบ่ตกเดะ ข้างนอกฝนบ่ตกเดะ แต่ว่าอากาศมันก็ครึมๆ พี่น้อง เห็นบ่ อากาศบ่ค่อยจะหนาวส่ำใด เขาเริ่มไถไร่ไถที่ปลูกหญ้ากันแล้วพี่น้อง อยู่นี่บ่ได้ปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกหญ้า ไถไร่ปลูกหญ้า มื้อนี้ใส่กางเกงสามีมานะคะ นี่กางเกง ขาดเข่ากางเกงตัวเก่าพ่อใหญ่ แต่กี้เลาก็บ่ได้อ้วนส่ำนี้อะนะ แล้วอีนางก็อ้วนขึ้นมาจนใส่จนใส่กางเกงเลาได้ <laughs> คักหลาย โอ๊ย มื้อนี้เอาแต่ผลไม้มากิน มื้อเช้านี้กินนมไปแก้วหนึ่งแล้วก็เอากล้วยมาสองหวี พี่น้อง เพราะว่าคิดว่าที่อาการปวดหลังคักๆนี่ก็น้ำหนักโตขึ้นเยอะเนาะค่ะ น้ำหนักโตขึ้นเยอะเลยนะ เป็นคนที่โตน้อยแล้วก็หลังแอ่น หลังแอ่นเพราะหน้าอกใหญ่ แบกหน้าอกพี่น้อง พักเบรกสิบห้านาที นั่งโสเหล่อยู่คนเดียวอยู่ในห้องเขาพากันเว้าแต่อิหยังกันก็บ่รู้ เลิกเรียนแล้วพี่น้อง เลิกเรียนบ่ายโมงครึ่ง ที่จริงเลิกเรียนบ่ายสองครึ่งนั่นแหละ แต่ว่า อั่น มื้อนี้ มื้อนี้ อ่า มื้อนี้เขาเอิ้นว่าหยังวะ มื้อนี้นักเรียนเขาไปซุมจะมีกลุ่มซุมหนึ่งไปเข้าคอร์สอิหยังบ่รู้ แล้วก็จะเหลือ เหลือแค่นักเรียนเจ็ดคนอยู่ในห้องเนาะค่ะเนาะ แล้วคือเข้าใจบ่ว่าอีนางเป็นคนไทยคนเดียวนั่งอยู่ในห้อง แล้วรายล้อมด้วยกลุ่มมุสลิมพี่น้อง แล้วมันนั่งเรียนกันอยู่ในห้องมันเว้าแต่ภาษามุสลิมพี่น้องค่ะ อีนางก็นั่งเรียนใจจดใจจ่อฟังอาจารย์ฟังภาษานอส พวกมันก็พากันคุย อื้อหือ พี่น้องปวดหัว ปวดหัวคักค่ะ ก็เลยบ่ไหวก็เลยบอกว่า ฉันขอกลับบ้านปวดหัวมากเลย <laughs> พี่น้อง อีหลีเดะ นั่งเรียนนำกันอยู่ในห้อง พากันเว้าแต่ภาษาอิหยังก็บ่รู้ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งข้างหู มารอขึ้นรถไฟค่ะ มื้อนี้คนคือหลายแท้ มื้อนี้คนเอเชียคือหลายแท้ บ่แม่นคนไทยเดะ แบบคนเอเชียมารอขึ้นรถไฟเขาจะไปเที่ยวบาลาเกนกัน จั่งใดดุ มื้อนี้กลับไปจะไปกินข้าวกับปลาทอด ให้พ่อใหญ่เอาเอาปลาออกไว้แล้ว โอ้ย ปวดหัวแรงพี่น้องค่ะ ตั้งแต่เรียนย้ายย้ายห้องมาเรียน อ่า เอ สอง บ่เคยปวดหัวขนาดนี้เดะ มีมื้อนี้ล่ะปวดหัวคัก บ่ปวดหัว ปวดหัวเพราะอิหยัง ปวดหัวเพราะไอ้ ฟัง ฟังภาษาอิหยังบ่รู้ ภาษาอาราบิกบ่ ตั้งแต่เข้าเรียนนาทีแรกยันนาทีสุดท้าย น่าเบื่อ กลับบ้านดีกว่า อากาศก็คือเก่าล่ะค่ะ ฝนตก ฝนปรอยปรอย รอรถไฟครึ่งชั่วโมง โอ๊ย ปวดหัวแรงกลับไปกินยาพาราก่อนพี่น้อง ผู้ใดเรียนภาษานอร์เวย์แล้วปวดหัวคักคืออีนางแหน่ คือปวดหัวกับภาษานอร์เวย์บ่พอต้องมาปวดหัวกับภาษาอิหยังอีกก็บ่รู้ บ่ได้มีอคติดอกแต่ว่า คือเข้าใจบ่มารยาท มารยาทในการนั่งเรียนอยู่ในห้อง คือต่างคนต่างมาจากประเทศอิหยังศาสนาอิหยังก็บ่รู้ล่ะ มาเรียนภาษานอร์เวย์ เราต้องพูดภาษานอร์เวย์อยู่ในห้องกับหมู่แม่นบ่ล่ะ อันนี้อิหยัง โอ๊ย คือนึกภาพออกบ่ว่าอีนางเป็นคนไทยคนเดียวนั่งอยู่ในห้อง แล้วอีก แล้วอีก อีกหกคนนั่นคือเว้า เว้า เว้าภาษา อ่า อาราบิกหมดเลย โอ้ ปวดหัวคัก ปวด ปวดหัวคักอีหลีเดะเนี่ย ปวดหัวจนปวดมาฮอดพี้เลย บอกบ่ไหวแล้ว บอกครูบ่ไหวแล้วสิกลับบ้านแล้วสิปวดหัวคัก พี่น้อง <sighs> อากาศก็เย็นเย็นอากาศดีค่ะ มื้อนี้ แต่เสียดายฝนตก บรรยากาศมื้อนี้ค่ะ เบิ่งตั่วครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ กลับไปบ้านไปอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบดีกว่า ดีกว่ามานั่งฟังซุมอันนี้เขาเว้ากัน ปวดหัว บางคนอยู่นอร์เวย์มาโดนแล้ว เรียนมาก็โดนแล้ว เก่งแล้วก็ยังมาเรียนอีกพี่น้องคะ มีคำคำหนึ่งที่ครู ครูกำลังสอนอยู่นั่นล่ะ อีนางถามไปเนาะ ก็อีนางบ่เข้าใจในเมื่อครูบอกว่า ในเมื่อ ในเมื่อ ในเมื่อเราเรียนภาษานอร์เวย์พี่น้อง ครูบอกว่าบ่เข้าใจคำไหนก็ให้ถาม อีนางถามไปคำหนึ่งแล้วอีผู้หญิงนั่งข้างหลังอีนาง พออีนางถามขึ้นหัวเราะใส่อีนางบอกว่า โอ๊ยคำนี้ง่าย แม่นแล้ววะมึงเก่งแล้วเนาะ แต่อีนางก็บ่ได้ว่าหยังเขาดอกค่ะ อีนางเป็นคนมีมารยาทพี่น้อง อีนางเป็นคนมีมารยาทพอ อีนางก็บ่ได้หันกลับไปตอบอิหยังเขาดอกพี่น้อง ก็อีนางถามอาจารย์แล้วมันหัวเราะใส่ ก็เราบ่เข้าใจเราก็ถามล่ะเนาะ เอ้อ ก็อยากจะบอกอยู่เก่ง เก่งแล้วมึงสิมาเรียนหากินสิแตกหยัง <laughs> พี่น้อง อีหลีเดะ ปวดหัว